ສະບາຍດີຊາວ MobileLegend ທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິມາຣີວິວຮີໂຣ Fanny ເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ມັນຖືກ nerf ໄປ ຫຼືວ່າປັບລົງເນາະ ປັດຈຸບັນມັນຍັງຊິພໍຫຼິ້ນໄດ້ຢູ່ບໍ່ເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດກໍໄປເບິ່ງໃນເກມກັນເລີຍເດີ້
Welcome to Mobile Legends!
ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ກັບໂໝດຄລາສສິກເນາະ ຫຼິ້ນ rank ບໍ່ໄດ້ ດຽວຖືກດ່າ <laughs> ຍ້ອນຫຼິ້ນກາກໂພດວ່າຊັ້ນ ຕົ້ນເກມມາເຮົາກໍຊື້ດາບຕີໄວນ້ອຍຫັ້ນກ່ອນເນາະ ເພື່ອມັນຈະໄດ້ຟາມໄວ
Never meant to be caged.
ຕົ້ນເກມເຮົາກໍເອົາ buff ຟ້າກ່ອນເນາະ ເອົາ buff ฟ้าແລ້ວກໍໄລ່ບວກເລີຍບາດນັ້ນ ຕ້ອງໄປຢ້ານ ບໍ່ຕ້ອງໄປຫຍອງ <laughs> ສະກິວໜຶ່ງໄປ ເອີ ຕີ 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 ຕີທຳມະດາ ມືຟາມນີ້ເຮົາບໍ່ຟ້າວກົດເນາະ
Any place
ໄປໃຊ້ເຕົານ້ອຍເອົາ ເລลี่ ເລลี่ ວ່າຈັ່ງໃດເລลี่ ອືມອືມພັນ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  ອືມ ຫ້າວບໍ່ເລลี่ <laughs> ໜີແລ້ວເລลี่ <laughs> ຟາມມັນຢູ່ໃສວະ ຟາມມັນເອົາ buff แดงอยู่ติบ่ ເອີຍ ເດເດຟາມມັນເຊື່ອວ່າເອມອນ เอมอน เอมอน ເອົາມາ ພັນພັນ ພັນ ພັນ ເຈັບເດ້ຫັ້ນ ເອົາເຈັບ ຈຸກຈຸກ ເອົາ <laughs> ໜີ ໜີ ໜີແລ້ວ ບອກກໍໄດ້ ບອກກໍໄດ້ ອືມ ໄລ່ຂ້າເນາະ ບໍ່ຕ້ອງໄປຟາມອີ່ຫຍັງ ລັກ buff ລັກ buff ລັກ buff ເຊເບີ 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 ມາຊ່ອຍຕີແດ່ ຕີ ຕີ ລັກ buff ບໍ່ຕ້ອງວິນເນາະ ຟາມເຂົາກໍຄືຟາມເຮົາ <laughs> ຕີ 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 ກົດ ກົດ ລຸມ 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 ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ຢູ່ໃນແຫຼະ ນີ້ ກອກ ກອກ ລີຫຍັງຢູ່ນີ້ ເອົາມັນ ເອົາມັນ ເອົາ ເອົາມັນ ເອີຍ ມານາເບິດກ່ອນ ໂຄດເປືອງເລີຍ ຖອຍ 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 ກັບບ້ານເຕີມມານາກ່ອນເນາະ ເອົາ ຍັງບໍ່ຍອມກັບອີກວະນີ້ <laughs> ບໍ່ໃຫ້ກັບອີກນະ ກອກນີ້ ຟາມກ່ອນ ເອົາ buff ກ່ອນ ຟ້າວໄປແຊກາງເອົາເລີຍ ເຊເບີ ເຊເບີ ຊອຍແນ່ ເອົາມັນ ເອີ ຟາດບາດໜຶ່ງ ຖອຍ ຖอย ถอย ถอย ເຮີ້ຍ ກັບກ່ອນ ກັບກ່ອນ ແປັບດຽວນະເບິດເລີຍເນາະ ໂຄດເປືອງ ຄັນເອົາໄປລົງ rank ນີ້ ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດ ຢ້ານຖືກຢູ່ เต่าเต่าเต่าวอเต่าวอ แล้วฟาเอลฟาเอลเอาเต่า ตีเต่ากัน ตีเต่าเอาเงินเอาเกาะ เอาทุกอย่างที่มี <laughs> ตีไปตีไป ให้เชี่ยวเข้ามาให้เชี่ยวเข้ามาเอมอนเอมอนหายโตอหยัง หายโตอหยังเอมอนพันพันอันติเอ้ยบ่ทัน ไปลักลักบับลักบับต่ออืม ต้องไปย่าน อหยังเลลี่อหยังเลลี่เชี่ยววะ เข้าเข้าไหม เข้ามาเข้ามาใกล้ๆนะเลลี่ เซเบอร์เฮ้ย เซเบอร์บท อันติเว้ย กลางว่าจังไดอะกลางว่าจังไดกลาง ว่าจังไดขอตัวนึงได้บ่ขอตัวนึงได้บ่อืมกระตุกเล็กน้อยปิง กลับอีกแล้ว พันสองสามบาทนึงมาหน้ากระเบิดละ เปลืองเกิน นี่ สีเสื้อโซ โซเหรอวะบริโซดอกมาเอาบัฟซื่อ นี่ไอเทม ดูดเลือดได้แล้วเนาะไม่ต้องไปย้าน สู้เอามันเถิงหัน เถิงเอาเลยสู้ พิชละเฮ้ยเกือบ เชี่ยวเข้าจุลงจุลง อืม เอากอกมาต่อยละบัดนี้เอา เอาโซนี่สู้ว่าจังไหนสู้ เข้าเลยบอสู้ สิพาเข้าสู้มามาสู้เอาเลย เอามันเออโอ้ยถึกดึง พัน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 ฟาดผ่านอีกวันนึงตีนี่ สู้อีกวันนึง กอกกอก เบาะเหนียวเบาะนี่ เข้าจอกอมามัน แป๊บเดียวเนาะแทง เอมอน เอมอนเฮ็ดอย่างอยู่ไหนฮั่น หายโตอีกแล้ว สู้เตะเออเข้าไปฟาดฟาดพันเออ ขาหนึ่งเอา รีมาเนาะ สกอร์ตอนนี้เขาก็ อยู่ที่สิบห้า ต่อสาม คันไปลงแรงนี่น่าจะชนะแบบ easy เอาลุมลุมว่าจังไหนลุมมีการบอดขึ้นจุลงขอตัวหนึ่งเอมอนฟาดพันพัน อืมเก็บอีกตัวหนึ่งได้บอ ขอค่าสามได้บอ กอกกอกกอกอีกบันหนึ่งพันฟาดอ๋อตีธรรมดา มานาเบิดก่อนยืนตีเอาก็ได้ว่าซ่าน เชี่ยวกอกกอกเชี่ยวกอก นี่แยลินตีป้อมก็ได้เปรียบตีป้อมก็ได้เปรียบเชี่ยวสบอเบนิต้าขอฟาดตีธรรมดาฟาดอืมถอยออกมา ຕີມາດາ ແລ້ວນີ້
Step, circle, wing.
ເອົາເຕົານ້ອຍກ່ອນ ເປີດແມັບ ກອກກອກກອກໜີໄດ້ຫັ້ນ ເອົາເຊເບີສຽບ ບໍ່ເອົາເຊເບີບໍ່ເອົາ
Some birds are never meant to be caged.
ກຳລັງໄປ ກຳລັงไป ກຳລັงไป ກອກກອກ ຂໍຂ້າ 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 ເອີ
I will fight alongside you, brother.
ຂ້າສິບ ສອງແລ້ວ ໂອ້ ໂຫດຢູ່ຊະນະ
Don't mind me, just a little birdie passing by.
สาย ซุ่มสายซุ่ม ดักซุ่ม เอมอนเข้ามา เออ เข้ามา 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 อืม แป๊บเดียว สองวิแตก ตายแบบงงๆว่าซ่านเอมอน
You tag-alongs can't even touch my shadow.
กอกกอกเซเบอร์เอามัน เออ เสี่ยวก็ออกมา เสี่ยวก็ออกมา ได้เบิร์ดตอนนี้
I'm planning on a surprise attack.
เซเบอร์เข้าเลย เออ ฟาด ทานเออกด โอ้บ่ตาย
Double kill.
ซุ่มซุ่มซุ่มเอานะ สายซุ่ม
I'm planning on a surprise attack.
สายซุ่มอีกแล้ว เออรอดมา รอดออกมา สู้ เอาเลย เอาเลย เออ จังหวะนี้ อืมอืมมันเอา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 มันพันอีกมานึง
I'll show you how to dance in midair.
สิไปใช้สิไปใช้ไล่ไล่มาหน้าเบิร์ดอีกแล้ว ไปไวแท้ท่าแน่ท่าแน่เอ้ย ท่าในกลาง ขอคิวแน่ ก๊อกก๊อกก๊อกเอามันเออเซเบอร์ชกพัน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 ฟาดแป๊บเดียวเลลี่เชียวเลลี่เลลี่สิไปใช้ฟ้าไปใช้ตายเก็บสอง นี่แย่ลิ้นโซบาทหนึ่ง <laughs> ตีตีตี บับบับขอบับ
Ah, darn it! I went a bit too far. Killing spree! I will fight alongside you, brother. Victory!
โอเค ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับการเล่น Fanny มื้อนี้เนาะ สำหรับไผเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สบายดี